แบบ
เอา
นะคะ กะมื้อนี้เขาก็สิมาย่างมันกันนะ มันจากบันแท่นว่าซั่นว่า นอกจากส้มโอแซ่บแล้ว มันบันแท่นก็แซ่บเด้อ มันใหญ่ๆเด้ยาวๆเลย มันต้องวางไว้อย่างเงี้ยลูก มันต้องวางอย่างเงี้ยไม่งั้นถ้าไม่งั้นจะไหม้ เราต้องดูดีๆ
ไม่คือผู้เดียวเลยบัดนี้ เคยกินบ่เนาะมัน
ถ้าเป็นสมัยตะกี้เฮาอั่น โบราณเนาะเพิ่นแบบเขาน้ำอิหยังมันหายากมันเฮ็ดยากกับ กินมันกินเผือกไปซั่น
เอาไหมเอาไหมเฮ็ดท่าฮ้อนฉันสิเฮ็ดคลิปตลก เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟแช็กมีอยู่ลูกหนูเอาไฟแช็กให้คุณครูแล้ว
พี่น้องเอ้ยมากินมันเด้อก็เฮ็ด
โอ้ โอ้โอ้ตายตายตาย เอา
ผู้อย่างมันเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อค่ะมากินมันกันนะ มันนะคะ
กินมันติด
กำลังย่างอยู่ค่ะ กินอะไรนะภาษาเฮาไหมกินมันติดเหงือก ติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันเฮาก็สิเว้าคล่องแบบนี้เด้ โอ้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  โอ้ยเนาะ ฮ้อนอยู่เด้ จ้าผู้ใดพาเฮ็ดเนาะอันฮ้อนเรามือจับหู <laughs> ฮ้อนแล้วมันเอามือจับหม้องอื่นบ่ได้ติ <laughs>
ว่องอยู่มื้อน่ะ ฉันนะ
เออฮ้อนปุ๊บเอามือจับหูนะ
เวลาฮ้อน ร้อนแล้วไปไหน
โอ้ย
จับหมูทำไมต้องจับหมูไม่รู้แม่พา
โอ้ยนะ กินเด้อเด้อเข่ากินแซ่บๆเด้อให้ยายทุกข์ไอ้ยากอยู่ผู้เดียวซะ
ท่าน ร่วมชาปนกิจปู่จุนจุน ปทุมทองพ่อคุณครูสุชาติ
เอา
มือใดมือใดมือใด
ที่พ่อเสีย
เมื่อเมื่อเมื่อใดเนี่ยเพิ่นเพิ่น
ใครแจ้ง
ไม่ไม่จริงค่ะ
เอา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 
ก็ยังอยู่ในกลุ่มเราเลย
ดูดูดูสิดูสิ
วันไหนอะ
ก็ออกก็เป็นดอกละ
วันไหน
วันไหนเหรอ
วันไหนจะได้ไปนะเนี่ย
ออกแล้ว
จะได้ไปนะเนี่ย
เป็นเจ้าภาพไปเพิ่นแล้ว
มือใดถ้ามืออื่นก็สิได้เต้ากันเนี่ย
สู้ๆนะ เอาเราไปเติมเลือดนะสู้ อย่าแผ่วอย่าแผ่วสู้เขา สู้เขาสิอีหญิง
ไม่เมาเหล้า แล้วเรา ยังเมารัก ตึงตึงตึง สุดจะหัก ห้ามจิต คิดชะไหน เอาใหม่เหรอ ไม่เมาเหล้า แล้วเรายังเมารัก สุดจะหัก ห้ามจิตคิดชะไหน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจอย่างนี้ใส ทุกค่ำคืน เอาฮะนี่
เอออย่าง
เออเอายังเอาบอไปน้ำนองบอ
เอาบอละคนรอคืออาย
สองถุงสองถุง
ครับ
สองถุง
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
เอาเอาเอาไปดิ เป็นนาทีที่ห้า
อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว ว่าสิได้กินอยู่ได้พี่น้อง <laughs> การย่างมันนี่นะแต่โบราณโบราณเฮานี่ถ้าถ้าเป็นสมัยตะกี้เนี่ยเขาสิเอาอัน ที่ที่ดังอยู่ดังไฟอยู่พื้นดินเนาะแล้วก็ถ้ามันเป็นทานปุ๊บเนี่ยเขาเจ้าก็จะเคลียร์เคลียร์แบบอันเคลียร์ทานแล้วก็เอามันไปว่างแล้วก็เอาเอาทานเอาเทาน่ะเอาเทาขี้เทาไฟน่ะมุกมันก็สุกเด้อ่าสมัยตะกี้เฮ็ดแบบนั้นอันนี้ก็เป็นพิธีวิธีสมัยใหม่นะคะก็สิ ก็สิแบบได้กินอยู่แต่ก็ ก็สิเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะถ้าหมกฮะ ฮะ อัน กะ เป็นสัมผัสธรรมชาตินะคะความสุขเนาะความสุขของเรามันอยู่แค่นี้จริงๆนะคะทุกคน อยู่แค่นี้จริงๆอ่ะอยู่ที่ว่าเฮาแบบมีความสุขกับมันบอนะนะ
ความสุขของเราอยู่ที่เตาไฟพี่
เจ้าที่นี่ อันถ้าอากาศแบบเนี้ยอากาศกำลังดีเลยบ่ฮ้อนเด้พี่น้อง อยู่ใกล้เตาไฟนี่กำลังอุ่นๆอากาศเย็นแห้งนะ ในขณะที่ทุกคนเขากินข้าวกัน ข่อยนี่ข่อยก็บ่รู้คือกันว่าข่อยคือได้มานั่งย่างมัน ซึ่งข่อยก็หิวข้าวคือกันนะ เต้าอยู่บ่อยู่ก็ก็บอกให้ข่อยย่างมันข่อยก็บอกเออนะโอ้ เขาเขาสงสารเขาแล้วมาให้
เหมือนอาซากอะไร
ใส่ชีวิตอย่างทาสก็ข่อยนี่ละ หมู่เพิ่นหมู่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า
แม่ไม่สอนมา
ไอ้เราเก่ง ทุกอย่างมันก็เลยว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
เราก็สวยซะด้วยสิ
แล้วแล้วเราก็สวยซะด้วยสิว้าวุ่นอีกนะ ชีวิตคนเราอะไรจะขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกแต่เราเลือกที่จะมีความสุขนะ
มันแน่
รู้แล้วได้เมนูแล้ว
ก็
จ้าค่ะแมน
วันนี้ก็ต้องแบบ
หญิง
ไม่เป็นไรหนูนั่งหนูนั่งพิงหนูต้องซิงเพราะว่าหนูไปแล้ว อืม แบบ อากาศแบบกำลังเย็นแบบเย็นแบบพอดีอะ นั่งแบบแบบเนี้ย เอ้า ไฟติดแล้วได้นั่น
คลิปด้วยนะ
ไฟติดแล้วไฟไฟเริ่มมานี่นะนะเขาเอิ้นมาอย่างกับบ้านเขาเออหง <laughs> ไฟเริ่มหงนะ
ตอนนี้ว่าเด็กเด็กคลิปอีแตก
บ้านหนูเอิ้นหงแต่บ้านยายเอิ้นเฮิง
เออ
ก็คง
มันหงมันหง
บ้านยายไฟเฮิงแล้ว
เออเฮิง
อ่าเฮิง
ป้านเขาผัดเป็นแต่แซ่บค่ะ
บ้านหนูไฟติด
บ้านหนู
บ้านหนู
แน่จริงแน่ใจบ้านเธออยู่ที่ไหน
อยู่อยู่ใต้ฟ้าบนดิน
ใต้ฟ้าบนดิน มีผัวหรือยังเราอะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีเนาะ แล้วน้องชายมาไหมวันนี้
น้องชัยมาอยู่ค่ะ
บ่
สวดหมดใช่ไหมคะอยู่ที่นี่
วันนี้สวดหมดค่ะ
อืมถอดแหวนก่อนมั้ง
สวดหมด เงยแบน
ลงทุน
<laughs> ตอดไม่ทันแล้ว เออบรรยากาศแบบ ใจเลยอ่ะหืม
มันถ่ายหรือยังอ่ะพี่
ขอพูดคำว่าหืม หืม
ก็โสดหมด
สดหมดก็คือไปเคลียร์กันเอานะ <laughs> พี่รอดคนเดียวพี่พูดตรงๆ
แค่ตอนนี้
<laughs> น้ำเริ่มมาแล้ว
อยู่เป็นเนาะ
พี่หมีเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบรรยากาศ
เข้าไปนะ บรรยากาศดี
บรรยากาศดีใช่ไหม
ใช่
เสียอย่างเดียวไม่ใส่กางเกง
อากาศ
เสียอย่างเดียวพี่หมีบอกว่าไม่ได้ใส่กางเกง
เอาไม่มีกางเกงมา
ก็ มันมีหลายที่มากนะมีหลายหม่องนั้นก็ซิมีหม่องนั่งสำหรับดื่มกาแฟอยู่ที่โซนโน้นแต่ตรงนี้เป็นโซนที่แบบ อ่าส่วนตัวนิดนึงเนาะเขาก็แบบเขาก็มาใส่แบบชีวิตชิวๆนิดนึง
ว่ามันบ่ฮ้อนตัวนี้
มันไม่ร้อนเลย
ก็ถ้าจริงๆแล้วก็โทรมาสั่งไว้ได้นะนะอาหารนะเสีย
อาหาร
น้อยนา
อุตส่าห์ว่าไทยอาหารจังเสีย
private ใช่ไหม
แฟนแฟนเธอมาไหมเนี่ย ไม่มาใช่ไหม
บอกว่าเขาโสด
บอกว่าเขาโสด
โอ้เอาสด
เขาก็บอกอยู่ว่าโสดตอนนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
อุ้ยเบิ่ง ควันหรือเมฆหรือหมอกนะ
มันเป็นควัน
ต้องถามครูวิทย์ค่ะมันคืออะไรยาย
พี่หมีไม่เป็นควันปะไม่ใช่หมอกใช่ไหม
ไฟนี่แหละค่ะนี่ไงเขาเผาจากฝั่งนี้มามันไหลจากนี้ไปโน่น
นั่นไง
เออมันเป็นตั้งสีแบบเป็นเส้นตั้งแต่น้ำ
ควันไฟ ควันไฟควันไฟ
ก็บรรยากาศอาทิตย์ก็ต้องตกดิน แล้วกลิ่นแบบ อาหารที่เขาสั่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำได้หมดนะเพราะว่าจะเป็นอาหารแบบประเภทไทยเนาะลาวอีสานก็คือแบบเฮ็ดได้เบิดอะ แบบเต็มที่นะ
ตาม ตามออเดอร์ใช่ไหม
ใช่ตามออเดอร์เลย
ผัดพริกแกงผัดพริกแกงหมูใช่ไหมจะทำอาหารกลางวันคู่ข้างหน้าอร่อยดี เนาะ
โอ้กินเด้อเด้อ
ได้อยู่แล้วเมนูนี้เราอะ
เนาะ
ช่างภาพของเรานะ
อร่อยดีค่ะ โอเคอยู่ได้แล้วเมนูพฤหัสหน้า
อะไร
พริกแกงหมู
ผัดพริกแกงหมู
อร่อย เหรอ <laughs> ยังไม่กินสั่งให้หน่อย
มันจะอร่อยทำไม หรอเดี๋ยว
แซ่บแซ่บฟังเสียงกินเลยพี่น้อง ตอนนี้ทุกคนโหมดเงียบนะเพราะว่า เพราะว่าหิวนะ
อืม
ประชุมยาวในนิดนึงนะคะ
งั้นเนี่ย มาชุมยาอย่างนี้นึง
นิดนึงนิดนึง
ทำไมต้องเสียงออแอ
<laughs>
ตัวเองกินน้ำเปล่าไม่ใช่
ก็
เอากุ้งมาคะ
เกินมาอีกอย่างก่อน
กุ้งแช่น้ำตา อะไรคะ
กุ้งแช่น้ำตา
ที่เก็บเหนือ
เมนูของพี่เอง
เทียนเทียนจุดเหมาะ
อ๋อ
ใช่แล้วกุ้งแช่น้ำตานะคะ
จุดแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ กินเลย แอลกอฮอล์จุดเหมาะ ชิม <laughs> ชิมทุกเมนู
อันนั้นเขาเรียกว่าหมูอะไรหมูมะนาวเหรอ
เอ้ยหมูมะนาว
หมูเปรี้ยว
กับหมู
ส้มหมู หมูได้ไหม
ใช่วันนี้หิว เหมือนไม่ได้กินข้าวเลยกินไปเยอะมากกินข้าวสองจาน
พี่เต้กินข้าวเร็ว
แบบ
ถึงบ่เปลี่ยนกันตับ
ถึง ตักให้กันได้
ตอนนี้นะครับเราก็เริ่มจะอิ่มแล้วนะครับ
มันจะมีวันที่ไม่มีหญ้าไหมอะ
นี่บรรยากาศนะครับ
ก็ตอบไอ้ยุ่ยด้วย
มันจะมันจะมีวันที่เราหาหญ้าให้วัวไม่ได้ไหมคะยุ้ยอยากรู้
ยาย โหหายาให้วัวไม่ได้
หาหญ้าไม่ได้
สมมุติว่า
มันก็ไม่มีอ่ะเพราะว่าหญ้าปลูกไว้มันก็มี
เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะ
อ๋อ มันก็จะมี
เออ
หน้า
สำรอง
มันมีหญ้าปลูก
หนาว
ลาไปก่อนนะครับนะเราจะลาไปก่อนนะครับ
เออแต่ว่าหญ้าที่เราปลูกไว้เราก็มี
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากทุกคน
แต่ว่า
แต่ว่า
นะครับกด
หน้าหนาวเราเรา
เพื่อนเพื่อนเป็นฟาง
ติดตามนะครับแล้วกด
เหมือนอย่างอย่างผอแกจะไปแบบหาไป
สั่นกระดิ่งนะครับ
ตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมยุ้ยยุ้ยก็เลยอยากรู้ว่า
กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ทำไม
สมมติ
ฝากเข้าไป
ไม่ขอ
ว่าถ้ามัน
ดู
ช้างขอม้า
ไม่มีให้ไปแล้ว
ถ้าถึงฤดูหนาวเพื่อนกินเนี่ย
ทำไมต้องขอลาด้วย
เปลือก
เกี่ยวข้าว
เพราะว่าช้างกับม้ามันจะเหยียบตานะครับทุกคน
มันจะอัดฟางด้วยโอ้อัน
ฟาง